7 เรื่องจริงประวัติโตโน่ ภาคิน หรือโตโน่ เดอะสตาร์ เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงภาคิน คำวิลัยศักดิ์ ชื่อเดิมตะวัน ชื่อเล่นโตโน่ เกิดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2529 ที่จังหวัดขอนแก่น ประเทศไทย อาชีพนักร้องนักแสดง ปีที่แสดงตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบัน สังกัดเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์ เรื่องที่ 2 ด้านการศึกษา โตโน่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับปริญญาตรีด้านธุรกิจการบินจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์หัวหิน เรื่องที่ 3 จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ โตโน่เริ่มเป็นที่รู้จักจากการแข่งขันในรายการ The Star 6 ในปี พ.ศ. 2553 โดยสามารถผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย โดยได้หมายเลข 6 และคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 มาได้ อีกทั้งยังเป็นหนึ่งใน 3 คนของแก๊งอสรพิษ ซึ่งประกอบไปด้วยโตโน่ ภาคิน กันนภัทร และฤทธิ์เรืองฤทธิ์ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันในช่วงแข่งขันของรายการ และยังคงคบหาสนิทสนมกันมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องที่ 4 ชีวิตครอบครัวไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบติดหนี้กว่า 18 ล้านบาท กว่าจะขึ้นแท่นเป็นนักร้องและพระเอกชื่อดังในทุกวันนี้ ชีวิตของโตโน่ ภาคินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หากแต่ต้องเจอกับมรสุมมาแล้วมากมาย โดยหนุ่มโตโน่ได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการชีวิตดีดีทางช่อง 33 SD ถึงเรื่องราวของเขาว่า การสูญเสียคุณพ่อไปตั้งแต่อายุ 9 ขวบคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เพราะหลังจากคุณพ่อเสียชีวิตถึงได้รู้ว่าที่บ้านมีหนี้ 18 ล้าน ซึ่งช่วงนั้นเป็นยุคฟองสบู่แตก เขาต้องหันมาทำงานแจกโบชัว ขายทุกอย่างที่มีเพื่อใช้หนี้ธนาคารและนอกระบบ พอโตขึ้นก็ไปทำงานเสิร์ฟอาหารที่ประเทศเยอรมนีได้ 20 ยูโรต่อวันประมาณ 1,000 บาท และถ้าขัดห้องน้ำจะได้เพิ่มอีก 20 ยูโร จึงยอมทำเพื่อเก็บเงินให้ได้มากที่สุด จนกลับมาและซื้อตู้เติมเงินมือถือให้แม่จำนวน 6 ตู้เพื่อเป็นต้นทุนทำธุรกิจ บวกกับมีโอกาสได้ทำงานในวงการบันเทิง กระทั่งในตอนนี้เขาสามารถปลดหนี้ได้จนหมดแล้ว เรื่องที่ 5 รางวัลการันตีความสามารถ จากฝีมือการแสดงที่ไม่ธรรมดาทำให้เขาได้รับรางวัลการันตีมากมาย ตัวอย่างเช่น รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 26 พ.ศ. 2554 สาขานักแสดงนำชายดีเด่น จากละครเรื่องเรือนแพ รางวัลสปอร์ตแมน 2012 จากการแข่งขันกีฬาแห่งประเทศไทย รางวัลขวัญใจมวลชน รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เป็นต้น เรื่องที่ 6 ทูตแห่งมหาสมุทร โตโน่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมและสิ่งแวดล้อมออกมาให้เราเห็นอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากเข้าร่วมโครงการเก็บรักที่รวบรวมกลุ่มคนมาช่วยกันเก็บขยะที่สร้างความเสียหายกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นบนบก ชายฝั่ง หรือในทะเล รวมทั้งบินไปศึกษาการย่อยสลายขยะที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว และเมื่อปีพ.ศ. 2562 องค์การสหประชาชาติเพื่อมหาสมุทรก็ได้แต่งตั้งโตโน่ ภาคินเป็นทูตแห่งมหาสมุทรเพื่อความยั่งยืนแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือ SOA เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกและวันมหาสมุทรโลกหลังเจ้าตัวอุทิศตนเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปกป้องทะเลและธรรมชาติ เรื่องที่ 7 รักในความทรงจำแตงโมนิดา เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2556 มีข่าวว่าโตโน่กำลังเดินหน้าจีบแตงโมนิดานางเอกเบอร์ต้นของช่อง 7 ซึ่งมีกระแสทั้งแอนตี้และเชียร์ในความรักของโตโน่และแตงโมกันมากมายแต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะจริงจังกันมากหลังจากคบหาดูใจกันเพียงแค่ 6 เดือนและเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2556 ก็ได้มีเซอร์ไพรส์ของทั้งคู่ทำพิธีแลกแหวนมั่นหมายแบบสายฟ้าแลบโดยโตโน่ได้เปลี่ยนเป็นนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ตามแตงโม ทว่าจากนั้นในปี 2558 ทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันและโตโน่ก็หันมานับถือศาสนาพุทธตามเดิมแต่ก็ยังคงมีมิตรภาพดีๆต่อกันเรื่อยมา ซึ่งเมื่อวันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2565 โตโน่เองก็ได้ไปร่วมงานพิธีอาลัยอดีตคนรักแตงโมนิดาที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยเช่นกัน โดยปัจจุบันโตโน่กำลังสานสัมพันธ์กับนางเอกสาวรุ่นน้องนิชา ณัฐนิชาที่เริ่มต้นจากคู่จิ้นในละครจนมาถึงตอนนี้ก็ก้าวข้ามคำว่าพี่น้องมาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญในชีวิตและคอย support กันในทุกเรื่อง